ถูกกล่าวหาเพราะมุสานาอนาถ ถูกแยกขาดจากมิตรสนิทสนม เพราะส่อเสียดยุกันปั้นคารมดูก็สมกับกรรมที่ทำมา และได้ยินเสียงสำเนียง และได้ยินเสียงสำเนียงเสียงบัดหู เพราะเชิดชูคำหยาบกำราบดา ได้ยินทำคำคนชั่วตัวมารยาได้ยินคำคนชั่วตัวมารยาเพราะเห็นเหตุว่าพูดปากร้ายในปางบัน สวัสดีครับวันนี้มาพูดกันเรื่องถึง ข่าวพระในวงการพระศาสนาบ้าง เมื่อวานนะฮะมีข่าวที่ทีม หมออะไรนะฮะ บุกวัด ทางสมุทรปราการ บุก ไปตามข่าวก็เอาสื่อไปเป็นจำนวนมาก บุก ก็เรียกว่าจับโป๊ะนะฮะ จับโป๊ะแตกตามข่าวนะฮะเรื่องข่าวของพระนี่ ก็ต้องมาพิจารณากันว่า บางคนฟังข่าวอย่างนี้ ก็ คิดด่าพระกันไปเลยทีเดียวแต่ความจริงแล้วนะฮะ ผมก็ไม่อยากจะตั้งเรื่องเกี่ยวกับพระ ว่าพระไม่ดีอะไรต่างๆพระจริงมันมันมาจากผู้สื่อข่าวนี่แหละฮะเขียนอย่างนี้ บอกเช่นว่า อ่า พระประพฤติไม่ดี ที่นั่นที่นี่ความจริงนะฮะ คนนะในผ้าเหลือง พระดีจริงๆอ่ะท่านจะไม่พิไม่ประพฤติเสียหายท่านจะเป็นสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนยยะปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโนคือปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติสมควรนะปฏิบัติ ควรแก่การกราบไหว้นะ ท่านเป็นพระอริยบุคคลขั้นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ อันนี้คือพระแท้ แต่ที่มีข่าวว่าพระที่นู่นไม่ดีไม่ดีอันนั้นไม่ใช่พระนะครับ แต่ทำยังไงได้ครับเราอยู่ในโลกสมมุติสมมุติมีสองอย่าง นะฮะ สัจจะคือความจริงมีสองอย่างคือสมมุติสัจจะคือจริงโดยสมมุตินะเขาสมมติตั้งอย่างนั้นแล้วก็พูดกันให้รู้ความกันไปสมมุตินั่นชื่อนายอาทิตย์สมมุตินี่ชื่อนางนี่นางนายนี่อะไรต่างๆ คือจริงโดยสมมุติกับปรมัตถสัจจะความจริงโดยปรมัตถ์อ่ะมาพูดถึงข่าวที่ ถูกจับสึกอย่างเงี้ย ในฐานะที่เราเป็นผู้รับข่าวเรารู้สึกอย่างไร นะผมจะพูดเรื่องนี้ฮะ ผมนี่มีความรู้สึกเอาตั้งแต่ผมยังบวชอยู่นะเป็นสามเณรเป็นพระมาเนี่ยฮะเมื่อได้ยินข่าวอย่างนี้นะครับ ผม จะ ไม่ว่าร้ายเลยทีเดียวไม่ใช่เฉพาะข่าวพระนะฮะ ข่าววงการอื่นบันเทิงก็มีข่าวเสียหายควรจะเป็นนี้ก็ไม่เนี่ยข่าวทุกที่ทุกทางนะ เรียกว่าช็อกนะควรจะเป็นอย่างนี้แต่เป็นอย่างนี้อย่างนี้ อย่างข่าวพระมาควรจะดีแต่ท่านไม่ดีขึ้นมาเนี่ย เราคนรับสื่อควรจะรู้สึกอย่างไร เอาในฐาน วินิจฉัยในฐานะบัณฑิตนักปราชญ์เลย นักนักบัณฑิตคือผู้ประโยชน์ดำเนินประโยชน์กิจด้วยปัญญากันนักปราชญ์เนี่ย คือผู้รอบรู้ เราจะวางตัวอย่างไรเมื่อได้ยินข่าวอย่างเงี้ย นะถ้าเบา นะ เบามือก็พิมพ์พูดไปเลยคือมันมาจากเบาใจคือสติปัญญาเบาด้วย ก็เลยอ่ะเห็นไม่ได้ก็ด่ากันไปก่อนละโดยไม่ได้ใช้นะ รายละเอียดเป็นอย่างไรอย่างไรด่าไปก่อนอ่ะถ้าด่าไปมันก็มีผลสองอย่างถ้าถูกต้องก็เสมอตัวถ้าไม่ถูกต้อง ถ้าไม่ได้ผิดจริงก็เป็นบาปกับตัวเองเพราะฉะนั้น การด่าไปก่อนเนี่ยผลเสียทั้งนั้นเลย สงบสยบความเคลื่อนไหวนิ่งไปก่อนไม่ต้องมีความเห็นอ่านดูไปก่อน แต่ เราในฐานะที่อ่ะเรารับข่าวอย่างคนมีสติปัญญาเนี่ย เบื้องต้นแล้วเกิดสลดใจแล้วถ้าท่านทำบาปอย่างนั้นเองท่านก็ได้รับขมของท่านเองถ้าท่านเป็นจริงนะแต่ถ้าเกิดไม่เป็นจริงไอ้พวก โจมตีต่างๆข่าวต่างๆ จงยอมรับว่าข่าวอย่างเนี้ย คนสนใจ นะฮะเหมือนกับหมากัดคนไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเพราะปกติหมาไม่หน้าที่กัดอยู่แล้วนะกัดคนแต่ทำอะไรคนกัดหมาเนี่ยข่าวดังมากเลยเหมือนกันข่าวพระดีอะไรต่างๆคนไม่ก็สนใจก็พระรู้ว่าพระท่านดีอยู่แล้ว แต่เมื่อไรข่าวพระไม่ดีขึ้นมาเนี่ยข่าวนักผู้สื่อข่าวชอบอ่ะ ก็เหมือนกับหมาไปกัดคนขึ้นมาเนี่ยฮะแต่คนกัดหมาปกติ เนี่ยมันผิดอาชีพเพราะฉะนั้น ข่าวพระสงฆ์ที่มีให้เห็นเป็นช่วงๆบางทีช่วงช่วงสำคัญวันสำคัญทางพุทธศาสนาอ้าวไก่จะมาเนี่ยไก่จะวันวิ มาฆบูชาก็ อีกไม่ถึง สัปดาห์แล้วเนี่ยก็จะมาแล้วเนี่ยฮะ ก็จะมี แต่ผมในฐานะที่ก็คลุกคลีอยู่ในวัดวาอารามนี่ฮะเป็นเณรเก้าปีเป็นพระเก้าปีเนี่ย ในฐานะเป็นพระนะฮะข่าวเสื่อมเสียในวงการศาสนาก็มี แต่ผมก็จะเบื้องต้นนะในฐานะที่ผมไม่ได้ลำเอียงนะ อ่าเรียกว่า ไม่ได้ลำเอียงเพราะชอบใจไม่เรียกว่าฉันทาคติไม่ลำเอียงเพราะ ไม่ชอบใจเรียกว่าโทสะคติไม่ลำเอียงเพราะกลัวพยาคติหรือไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่โมหคติไม่ลำเอียง แต่มีข่าวอย่างนี้ปุ๊บ นิ่งก่อน เพราะในสมัยก่อนนู้น หรือปัจจุบันก็ทราบ จะมียุคโจมตีภาพพจน์ของพระ ถึงมีคำว่านารีพิฆาตนะครับ นารีพิฆาตเนี่ยคือยังไงครับ พระนั้นบอกระวังสองอย่างระวังสอสอนะฮะ สอหนึ่งก็คือสตรีอีกสอหนึ่งคือสตัง ถ้าไปคุกคีกับสตรีหรือสตัง เป็นช่องโหว่ให้เขาโจมตีได้ง่ายให้เขาเล่นงานได้ง่าย ถ้าท่านผู้นั้นดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่คุกคีท่านก็รู้รู้แก่ใจว่าท่านทำอะไรท่านทำดีทำอะไรอาจจะเอาเงินนั้นมาสร้างประโยชน์อย่างอื่นอะไรต่างๆหรือว่า การสตรีที่ว่าคือท่านก็มาอยู่ในที่สองต่อสองคือระวังคือรักมีหิริโอตปะในใจพระอยู่ที่ใจนะฮะ หิริโอตปสัมปันนาสุขธรรมสมาหิตาสันโตสัปปุริสาโลเกเทวธรรมาติวุจเรตคือมีเทวธรรมอยู่ในใจคือธรรมอันประเสริฐนี่นะ คือผู้ที่สมบูรณ์ในหิริความละอายชั่วโอตปะเกรงกลัวต่อบาปมีธรรมอันขาวอยู่ในใจสมาทาน ธรรมอันขาวเนี่ย เรียกว่าเป็นเทวธรรมคือเป็นพระในใจนี่แหละฮะ เพราะฉะนั้นพระเนี่ยอยู่ที่ใจที่เขาบอก ชั่วอยู่ที่ผีดีอยู่ที่ละพระอยู่ที่ใจนะ นะชั่วอยู่ที่ผีดีอยู่ที่ละพระอยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้น พระเนี่ยสำคัญตรงที่ ใจเมื่อมีหิริโอตตัปปะละอายชั่วกลัวบาปแล้วอยู่ที่ไหนไม่ต้องตั้งต่อหน้าลับหลังท่านก็ รักษาความเป็นพระได้ แม้จะเราคนด้วยหมู่มากแล้วท่านก็รักษาความเป็นพระอยู่ในสังคมเมืองท่านก็รักษาความเป็นพระได้เมื่อเพราะมีละอายชั่วกลัวบาปในใจ ที่ไม่ทำชั่วไม่ใช่เพราะกลัวเขาไม่เห็นนะเพราะละอายใจตัวเอง ถ้ากลัวไม่ทำชั่วเพราะเห็นกลัวคนอื่นเขารู้อันนี้ไม่ใช่หิริโอตตัปปะ แต่ท่านกลัวใจตัวละอายใจตัวเองว่าเออ มันเหมือนกับคนต้องการ สะอาด นอกจากที่จะอาบน้ำให้ สะอาดแล้วยังจะต้องปะพรมน้ำหอมด้วยเหมือนกัน ความละอายใจความกลัวต่อบาปคืออะไรครับ เราไม่อยากสกปรกด้วย ความชั่วต่างๆก็ไม่อยากทำทั้งในที่ลับที่แจ้งคนอื่นรู้ไม่รู้ ละอายใจตัวเองเมื่อจะทำชั่วแล้วก็กลัวผลของบาปนั้นเนี่ยพระอยู่ที่ใจ จนเมื่อมีข่าวมาว่า ท่านที่นั่นเนี่ย ผู้นี้นี่มีแฟนคลับเยอะพาไปเลย สุดท้ายแล้วยอมสึก อันนี้ผมพูดตามเนื้อข่าวนะฮะแต่ผมก็ตัดสินว่าท่าทีผมจะไป ผมไม่นิยมว่าพระอยู่แล้วเพราะผมคิดอย่างนี้ว่า ข่าวเกี่ยวกับพระเสียหายอะไรฮะ เพราะผมรู้ว่าพระดีก็มีผมบวชมาสิบแปดปีเนี่ยผมรู้เลยฮะพระอรหันต์ก็ยังมีอยู่พระที่ท่านได้ฌานหนึ่งโลกิยฌานฌานสองฌานสามฌานสี่ หรือว่าท่านเจริญสมถะวิปัสสนา ท่านรู้รูปนามท่านแยกท่านรู้ สภาวะธรรม มีอยู่ในโลกนี้เพราะฉะนั้น พระที่มีข่าวต่างๆเราระดับภูมิธรรมอาจจะสูงกว่าเราก็ได้ แต่ว่าเมื่ออยู่ในโลกไม่พ้นนินทาสรรเสริญไม่พบคนอยู่ในโลกนี้ทั้งดีไม่ดีทำไปดูนะครับไม่ว่าจะตำยาจกหรือกับเข็นใจชาวพระมหากษัตริย์มีพ้นไหมฮะมีลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์ไม่มีใครพ้น เพราะฉะนั้นแม้ข่าวพระดีพระมีเสื่อมเสียหายแล้วผมจะไม่ว่าแม้กระทั่งมันจะไปว่าเลยฮะ ข่าวที่ดังอ่ะพศที่ดังอะไรเนี่ย เขาก็มีภูมิธรรมของท่านแต่เราพูดติเพื่อก่อยอเพื่อสร้างได้ ไม่ใช่ติเพื่อทำลาย บางคนติอย่างนี้นะฮะ ติเพื่อก่อยอเพื่อสร้างติเออให้เขาปรับปรุงมาเขาดีแล้วก็มุทิตาดีใจเขาด้วยโอเค แต่บางคนติอะไรฮะดินทานินทาคือให้เขาเสียหายไปเลย และไม่อยากจะรู้เลยว่าเขาดีไม่ดีคืออยากเขาเสียหายไปเลยอันนี้ไม่ใช่ติเพื่อก่อยอเพื่อสร้าง คืออะไร เขาจะนินทาก็ไม่รับฟังมองเขาเสียหายไปก่อนอันนี้คนประเภทนี้คือคน จิตต่ำ คือจิตแคบ คือมองคนในแง่ร้ายมองคนในแง่ร้ายมองคนในร้ายสุดเพราะมันมาจากใจร้ายของตัวเองก่อน นี่เป็นอย่างนี้ อ่ะเมื่อต้องรับข่าวเรื่องเห็นคนเสียหายอะไรต่างๆอ่ะยกเรื่องพระมาดังๆนี่แหละ พระเมื่อถูกจับไปเนี่ยอ่ะสืบสาวไปเอ้า ท่านบอกเอาพบอะไรที่คาดผมของผู้หญิง ท่านบอกว่า เอามาลักอะไรแก้ปวดหัวอ่ะไปเจอขวดเหล้าอยู่ใต้อบูพิชาพ่อแก่สุดท้ายแล้ว หลักฐานต่างๆต่างๆอาจเจอผู้หญิงในห้องอีก ก็ยอมลาสิกขา อันนี้ก็เป็นข่าวที่บางคนนะควรทำท่าทีอย่างไรในฐานะบัณฑิตนักปราชญ์ บัณฑิตนักปราชญ์ท่านแต่จริงๆเลยนะท่านไม่สนโลกท่านไม่ยุ่งเลยครับ ท่านภาวนารักษาใจเพราะรู้ว่าโลกนี้มีภัย ท่านไม่ยุ่งเลยข่าวพวกนี้ไม่ไหลตามกระแสโลกแต่เมื่อจะไหลตามเมื่อจะรับรู้ก็นิสัมมะคหนังไสโยใคร่ครวญเสียก่อนจึงรับรู้ดีกว่า โดยพิจารณาอ๋อนี่กรรมของท่านสุดท้ายกรรมท่านก็เป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปสาปแช่งคนทำไม่ดีนะฮะ ไม่ต้องไปสาปแช่งเขาดอกผลกรรมเขาต้องได้รับบาปกรรมก็คนทำดีก็ไม่ต้องไปอวยพรอะไรเขามากเขาผลกรรมเขาก็ได้ แต่เรามีหน้าที่ในฐานะยังไงครับถ้าเขาทำไม่ดีเราก็โอ้ สงสารสังเวชเขาโอ้ เขาต้องรับกรรมของเขา เราก็เป็นบทเรียนแล้วเออเราอย่าไปทำอย่างนั้น เออเมื่อเขาทำดีเราก็มุทิตายินดีอย่าไปอิจฉาความมุทิตาทำให้มีอำนาจ นี่ มุทิตาจิต แล้วก็เป็นแบบอย่างเราให้เราทำความดี เนี่ยข่าวเสียหายเป็นอย่างนี้อ่ะพูดมาถึงในยุคสมัยที่ผมเป็นสามเณรเป็นพระนะ เมื่อเจอข่าวพระเสียหายเนี่ยนะผมวางไว้ก่อนเลยมันอาจจะมีนารีพิฆาต นารีพิฆาตอย่างไรครับมันมีอยู่สมัยหนึ่งเหมือนกันแล้วสมัยนี้ก็อาจจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ พระดังๆดังๆพระที่ชาวบ้านรบๆนับถือ ท่านเป็นพระปฏิบัติดีฮะ พระปฏิบัติดีท่านเหมือนกับ มันทวนกระแสกระแสศีลน่ะกลิ่นศีลน่ะ ศีลคันโทน่ะกลิ่นศีลน่ะทวนกระแสลมสิ่งกฤษณะกลิ่นน้ำหอมต่างๆตามลมอะไม่มีทวนลมแต่กลิ่นศีลน่ะ แม้พระปฏิบัติดีอยู่ในป่าในเขาภูเขาลึกเขายังเข้าไปกราบเนี่ยกลิ่นของศีลการปฏิบัติดีของท่าน อันนี้ก็มีกลุ่มเรียกว่านารีพิฆาต พอบอกแล้วนะพระระวังสอสอสตรีกับสตังอ่ะสตังท่านไม่ยุ่งทำไมจับเงินหรือท่านไม่ยุ่งอะไรต่างๆท่านมีไวยาวัจกรดูแลอ่ะ ก็มีแต่สตรีเนี่ยที่คำท่าไปจะถวายของสักพักนั้นก็ให้ ผัวตัวเองหรือว่าอะไรอ่ะทีมงานตัวเองอ่ะเตรียมกล่องเอาไว้ ทำท่าถวายสักพักก็โดดกอดพระพระก็ปัดมือก็ถ่ายแช่แช่เหมือนกับพระโอบกอดนะ ก็มีอย่างนี้เหมือนกันนารี ยุคโจมตีแล้วยุคนารีพิฆาตเลยผู้หญิงทำลายภาพพจน์พระ ในยุคนั้น อ่ะแต่ว่าปัจจุบันมาถึงข่าวนี้ พระปฏิบัติดีก็มีพระปฏิบัติไม่ดีอย่างเงี้ยถามว่าดีไหมสื่อก็มีส่วนดี แต่ยอมรับว่าพุทธศาสนาเหมือนทะเลใหญ่นะฮะ ผู้ปฏิบัติไม่ดีเนี่ยฮะ ก็เหมือนกับซากศพซากลอยน้ำอะไรต่างๆก็ต้องซัด คลื่นจะซัดออกนอกฝั่งไปเองไปติดชายฝั่งเองไม่สามารถอยู่กลางทะเลได้ ถ้าปฏิบัติดีอ่ะสงบเสงี่ยมก็จะอยู่ได้โดยเฉพาะเพศพระเนี่ยฮะ ผมที่ต้องมาพูดอย่างนี้รู้สึก ซาบซึ้งในพระคุณพระพุทธศาสนา ซาบซึ้งในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณได้รับคำสอนให้รู้บาปบุญคุณโทษเนี่ยรู้ทาง พอจะเห็นทางดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัยในปัจจุบันและภายภาคหน้าได้เพราะคุณศาสนาอดไม่อยู่จะต้องมาพูดมาคิดอะไรติ อ่าเรียกว่าถึงจะติเพื่อก่อยอเพื่อสร้าง ก็มีหรือใช้วาจาเนี่ยพูดในการที่ว่าเออสื่อว่า เราเจออย่างนี้นะเจอข่าวพระไม่ดีเนี่ยเบื้องต้นควรจะ ไม่ควรจะไปด่าไปว่า แสดงความเห็นในเชิงสร้างสรรค์ได้ ท่านกรรมของท่านอยู่แล้วสุดท้ายท่านถูกจับสึกได้รับความอับอายทั้งตัวท่านทั้ง มันความอับอายนี่ไปไปถึงญาติพี่น้องด้วย เป็นเกียรติประวัติที่ ไม่น่าภาคภูมิใจฮะถูกจับสึกหรือว่าเกิดอธิกรณ์ นะพระนี่นะฮะปฏิบัติสี่ข้อนี้ขาดความเป็นพระทันทีไม่ต้องถูกจับสึกหนึ่งเสพเมถุนคือมีเพศสัมพันธ์นะ สองลักของเขาเจตนาคือลักเงินนะมากกว่าหนึ่งบาทก็ขาดความเป็นพระแล้วสาม พูดพูดอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตนคืออวดอุตริมนุสธรรมเช่นเหาะเหินเดินอากาศได้ที่ไม่มีนะถ้าถ้ามีจริงเนี่ยจะเป็นปาจิตตีปรงอาบัติก็ก็หายแล้วก็ฆ่าคน หรือจ้างวานฆ่ามันเข้าไปฆ่าตามที่จ้างวานก็เนี่ยสี่ข้อเนี่ยมีเพศสัมพันธ์หรือว่าเสพเมถุน ลักขโมยเกินหนึ่งบาทขึ้นไป พูดอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตนแล้วก็ฆ่าคนตายเนี่ย เนี่ยข่าวความเป็นพระ ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับ ไม่เกิดมรรคผลนิพพานปฏิบัติธรรมไม่ขึ้นก็เลยอย่างนั้น นั่งสมาธิก็ไม่สงบก็ไม่ได้ถึงชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม เพราะอะไรฮะ เพราะเหมือนตาลยอดด้วน ยืนต้นตายบวชก็สักแต่ว่าห่มจีวรคนห่มจีวรแค่นั้น เขาใส่บาตรเขาไหว้จบมาก็เป็นบาปแก่เขาไปเอง เพราะนั้นเราเจอพระเราไหว้เราคิดว่า เราไหว้พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านจะไม่ดีไม่ชอบเรื่องของท่าน เราไหว้เราจะยกใจเราให้สูงอยู่แล้วใจเราได้อยู่แล้วส่วนไม่ดีของท่านเพราะนั้นอยู่ที่ตัวของตัว ถ้าท่านทำดีท่านได้ดีเองเราทำดีเราได้ดีเอง อยู่ที่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อ เจอข่าวอย่างนี้ นะ เราก็ต้อง พิจารณา อย่าไปตำหนิถ้าไปว่ามันก็บาปเรามันก็เรื่องสนุกปากถ้าท่านถ้าท่านไม่ดีจริงก็เสมอตัวถ้าถ้าท่านดีจริงก็มาเล่นกับไฟนะ เป็นบาปอย่างหนึ่งคืออริยุปวาท อริยุปวาทคือว่าร้ายพระอริยะถ้าเกิดเป็นท่านปฏิบัติดีเขาอะ แต่ท่านวิบากกรรมท่านถูกโลกธรรมข้อ นินทาเข้ามาเราไปว่าโดยขนองปาก ถ้าเป็นว่าร้ายพระอริยะเลยนะครับ นี่ก็ ปฏิบัติธรรมก็ไม่ขึ้นอีกเหมือนกันบางทีก็ จิตไม่สงบไม่อะไรเหมือนกันเพราะฉะนั้น สำรวมกายวาจาใจดีที่สุด แม้ชาวโลกก็ใช้ข้อนี้ได้ ระวังตาเมื่อมองดูระวังหูเมื่อได้ยินระวังจมูกเมื่อดมกลิ่นระวังลิ้นเมื่อลิ้มรส อ่าระวังตัวจะต้อง อ่าอะไรเนี่ยกูว่ากันไประวังฮะ ดีที่สุดสาธุสังวโรระวังนั่นแหละดี นะครับอันนี้ ก็เป็นข่าวที่เราได้ฟังข่าวแล้วเรารู้สึกอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นท้ายนี้ก็ ฝากด้วยบทกลอนว่าที่ท่านธรรมสาธกท่านได้แต่งไว้นะฮะ น่าฟังนะครับว่าข่าวเป็นสงฆ์ทรงเหลืองกระเดืองเพศ จงไกลเหตุมัวหมองให้ผ่องสี เมื่อเป็นสงฆ์ทรงถินมุนินชีอย่าให้มีข่าวร้ายละอายองค์ ปฏิบัติอย่าให้กัดเป็นแผลในอย่าทำให้พดร้าวข่าวแก่สงฆ์อย่านอกรีดคิดร้ายทำลายองค์ อย่าเอาสงฆ์บังหน้าให้ราคี สงวนศีลยินดียอมพีร่าง นะอย่าเอาอย่างเสือสางอ่ะ สงวนศีลยินดียอมพีร่าง อย่ารบล้างศีลสงฆ์พระทรงศรี หมดศรัทธาราศีมุนินชีไปครองที่คารวะชูชาติไป อย่าเอาอย่างเสือสางพลางสีเสือ ลวงให้เนื้อเชื่อลงไม่สงสัยเห็นเหลืองเลือนึกว่าเนื้อใช่เสือไพร จวบบรรลัยจึงรู้จักพยัคฆาขอทุกท่านจงมีความสุขสวัสดี สวัสดีครับ